สวัสดีครับวันนี้อมูลเลตปิ่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแท้หลวงพ่อชุยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทยสุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเหรียญพระเกจิยุคเก่าหายากเหรียญแท้หลวงพ่อชุยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามพรเพชรบุรีปี2465ี่ยเหรียญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทย สุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเบญจภาคีเหรียญพระเกจิยุคเก่านักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพทะไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติเหรียญมีร่องรอยการเก็บล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผิดน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้น ไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของอาูเลตปิ่งเหรียญแท้หลวงพ่อฉ่ยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465พุทธคุณวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้รับความศรัทธาสูงเพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมายโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหนุนการงาน เหรียญแท้หลวงพ่อฉุยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465คือวัตถุมงคลที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจนเหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญ,ญ,ล,สญ,ญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริงเหรียญแท้หลวงพ่อช่ยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465 ผู้สัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงเหรียญแท้หลวงพ่อช่ยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณ และพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยงไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวททั่วประเทศเหมอดอย่างยิ่งทั้งสําหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสมเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนาเรียนแท้หลวงพ่อฉุยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ดับเบิลยูดับเอมูเลปิง Com, หรือสแกน QR code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป